ตามพุทธประวัติของลังกากล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าได้เคยเสด็จไปยังลังกาทวีปถึง3ครั้งด้วยกัน เสด็จไปครั้งแรกหลังตรัสรู้ได้9เดือน โดยเสด็จไปพระองค์เดียว เพื่อปราบพวกยักษ์ที่กำลังทะเลาะกัน โดยประทับยืนบนอากาศตรงกับสถานที่ที่สร้างพระเจดีย์มหิยังเกนา หรือมหิยังคณะเจดีย์ปัจจุบันตั้งอยู่ในเมืองมหิยังเกนา เสด็จรอบเกาะ3รอบตั้งพระทัยว่าเมื่อเราปรินิพพานแล้วศาสนาของเราจักประดิษฐานอยู่บนเกาะนี้และก่อนเสด็จกลับไปชมพูทวีปพระพุทธองค์ได้ทรงประทานพระเกศาธาตุปอยหนึ่งแก่ สุมนาเทพบุตรผู้สถิตอยู่บนยอดเขาสุมนกูฏหรือสิริปาทะได้บรรจุไว้ณพระเจดีย์มหิยังเกนามาจนถึงทุกวันนี้ ครั้งที่สองเสด็จพระองค์เดียวไปยังเกาะที่อยู่ทางเหนือสุดของประเทศชื่อเกาะนาคทีปะ เพื่อต้องการทรมานพญานาคผู้เป็นลุงและหลานคำว่าทรมานในทางบาลีไม่ได้แปลว่าทำทารุณกรรมแต่แปลว่าทำให้ละพยศหรือลดทิฏฐิมานะลงโดยการแผ่เมตตาบารมีเป็นต้น และในครั้งที่สามพระพุทธองค์เสด็จมาพร้อมกับภิกษุ500รูปเป็นบริวารประทับนั่งเข้านิโรธสมาบัติณที่ตั้งมหาเจดีย์ที่ตั้งถูปาราม ที่ประดิษฐานต้นมหาโพธิ์ที่ตั้งมุติงคณะเจดีย์ ที่ตั้งทีฆวาปีเจดีย์และที่ตั้งกัลยาณีเจดีย์ทรงประทับนั่งบนบัลลังก์ทรงแสดงธรรมในปัจจุบันนี้ได้สร้างเจดีย์ครอบบัลลังก์นั้นไว้ชื่อกัลยาณีเจดีย์ณวัดกัลยาณีเมืองโคลัมโบ จากนั้นจึงเสด็จไปที่ยอดเขาสุมนกูฏหรือยอดเขาสิริปาทะทรงประทับรอยพระบาทไว้บนยอดเขาแห่งนั้น ดังนั้นเมื่อพระพุทธองค์ตั้งพระทัยว่าเมื่อปรินิพพานแล้วศาสนาของท่านจะประดิษฐานอยู่บนเกาะนี้ก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงปรินิพพานจึงได้ตรัสสั่งให้พระอินทร์ตามอารักขาพระเจ้าวิชัยซึ่งเป็นโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าสีหพาหุและพระนางสีหสีวลีในชมพูทวีปถูกพระราชบิดาลงโทษในประเทศให้เดินทางออกจากชมพูทวีปและท่านได้มาถึงเกาะนี้ในวันที่พุทธปรินิพพานทางฝ่ายข้าราชบริพารซึ่งเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางในครั้งนี้ด้วย เมื่อขึ้นฝั่งได้ก็นั่งลงพัก เอามือยันพื้นดินผ่อนร่างกายให้ผ่อนคลาย แต่เมื่อยกมือขึ้นมาปรากฏว่ามือนั้นเปื้อนแดงด้วยดินที่นั่นซึ่งมีสีแดงกลายเป็นคนมือแดง คำว่าตัมพะแปลว่าสีแดงบวกกับคำว่าปุณณิที่แปลว่าฝ่ามือ จึงเรียกดินแดนถิ่นนั้นว่าตัมพะปันนิ แปลว่าฝ่ามือแดง ณ ถิ่นนี้นี่เอง เจ้าชายวิชัยได้รับความช่วยเหลือจากนางยักษินีที่หลงรักพระองค์ รบชนะพวกยักษ์เจ้าถิ่นแห่งเมืองลังกาปุระ จึงได้ตั้งเมืองตัมพะปันนินครขึ้น เป็นปฐมกษัตริย์ต้นวงของชาวสีหนหรือสิงหน จากนั้นชื่อตัมพะปันนิก็ขยายออกไปกลายเป็นชื่อของทั้งเกาะหรือทั้งประเทศ จากเนื้อความในกระเบื้องจารได้จารึกไว้ว่า หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว 235 ปี ในเดือนกัตติกมาสหรือเดือน 12 ของไทย ท่านพระโมคคัลลีติสสะเถระ ได้ส่งพระอรหันตเถระปัญจวัคคะ ทั้งห้ามาประดิษฐานพระพุทธศาสนาณสุวรรณภูมิ ในขณะเดียวกันนั้น พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งพระราชโอรสของพระองค์ที่เป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยคณะเดินทางมาประดิษฐานพระพุทธศาสนาในลังกาสีหนทวีป ประกอบไปด้วย 1. พระมหินทเถระ 2. พระอิทธทิยเถระ 3. พระอุตติยเถระ 4. พระพัทธสาละเถระ 5. พระสัมภลัตเถระ และ 6. สุมณสามเณรลูกสังฆมิตา ทั้งหกท่านนี้มีฤทธิ์มาก มีอภิญญาหก และท่านที่เจ็ดพันธกะอนาคามีอุบาสก หลวงปู่อ่ำท่านอธิบายว่า คณะนี้ท่านได้เดินทางณวันเพ็ญเดือนเชษฐมาสคือเดือน 7 ปีพ.ศ. 236 ไปโดยทางอากาศ ลงพักณภูเขามี8ถ้ำชื่อมิสกะบรรพต จากข้อมูลนี้ทำให้เราได้ทราบว่า คณะของท่านพระโสนะที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิ คือเดือน 12 ปีพ.ศ. 235 แต่คณะที่เดินทางไปยังลังกา เกิดขึ้นภายหลังจากนั้นอีก7 เดือน ในประการต่อมาที่หลวงปู่อ่ำบอกว่าไปโดยทางอากาศนั้น ไม่ได้หมายความว่าท่านนั่งเครื่องบินไปลง แต่ท่านใช้วิธีการเหาะไป อาจจะมีบางท่านสงสัยในความเป็นพระอรหันต์ถามว่ามีหลักฐานไหม ว่าท่านเหาะได้จริงคำตอบว่าหลักฐานนั้นมีอยู่จริง และยังดำรงตั้งอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความที่ท่านเป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์มีอภิญญาหกสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือ หาตัวผู้มีอำนาจสูงสุดในเกาะนี้ ในเวลานั้นก็คือพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ ซึ่งขณะนั้นท่านทรงกำลังล่าเนื้ออยู่ และในบริเวณนั้นมียอดเขาหินโล้นก้อนใหญ่ สูงชัน 90 องศา ไม่มีบันไดสำหรับขึ้นลง โดยมีความสูงจากพื้นราบขึ้นไป 25 เมตร ในนาทีที่พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะเสด็จมาถึง ท่านพระมหินทเถระและหมู่คณะนั้นได้ขึ้นไปยืนให้ปรากฏ บนยอดเขาหินโลดนั้น เมื่อพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้น ก็เข้าใจได้ทันทีว่าเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์เพราะมีแต่ผู้ที่เหาะได้เท่านั้น จึงจะขึ้นไปอยู่ณจุดนั้นได้ และณจุดนั้นจึงเรียกกันว่า มหินทะเล แปลว่าสถานที่ที่พบพระมหินทะ จากเนื้อความในจุดนี้จะขออธิบายให้เข้าใจว่า ถามว่าพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะเห็นในขณะที่คณะของท่านพระมหินทเถระเหาะหรือไม่ คำตอบคือไม่เห็น แต่เห็นในขณะที่ท่านไปยืนอยู่บนยอดเขาแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านไม่ได้ผิดคำสั่งของพระพุทธองค์ที่ห้ามพระแสดงฤทธิ์ อาจจะมีบางท่านที่มีความเข้าใจผิด ว่าพระพุทธองค์สั่งห้ามพระภิกษุสงฆ์แสดงฤทธิ์ทุกกรณี แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ท่านเพียงแต่ห้ามมิให้แสดงโชว์ต่อหน้าสาธารณะเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกัน มิให้สาธุชนหลงผิด ติดไปกับเรื่องฤทธิ์และปาฏิหาริย์จนห่างไกลจากพระสัทธรรม ซึ่งหากพิจารณาตามความในปาตาลิคามิยสูตร ว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาและได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์ข้ามฝั่งแม่น้ำเพื่อข้ามมายังหมู่บ้านนี้ ฝั่งท่าน้ำที่พระองค์เสด็จขึ้น ชาวบ้านเรียกว่าโคตมะติฏฐะ และฝั่งที่พระองค์เสด็จเข้า ชาวบ้านเรียกว่าโคตมะทวาร ซึ่งพระองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์ในลักษณะเดียวกัน กล่าวคือตอนแรกชาวบ้านเห็นพระองค์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ในช่วงเวลาขณะหนึ่ง กลับพบว่าพระองค์ไปปรากฏอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแล้ว ย้อนกลับมาที่เรื่องของพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ หลังจากพระองค์ได้พบและสนทนา กับพระมหินทเถระแล้ว ทราบว่าท่านจะมาประดิษฐานพุทธศาสนา ในลังกาสีหนทวีป โดยท่านพระมหินทเถระได้แสดงจุลหัตถ์ทิปโทปมะสูตร ให้พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ ให้ตั้งอยู่ในสรณะสาม แล้วทรงอาราธนาเชิญเข้ากรุงอนุราธบุรี ถวายปราสาทชื่อมหาเมฆวันนิยะเป็นสังฆาราม ต่อมาได้มีการอุปสมบทชาวลังกาเป็นพระภิกขุมากขึ้นแล้ว พระองค์ได้ทรงสร้างถูปาราม หรืออารามพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพื่อทำสังคายนา พระมหินทเถระได้เลือกพระมหาอลิทะเป็นผู้กล่าว เพราะท่านทรงจำพระไตรปิฎกได้แม่นยำ เมื่อภิกษุบริษัทและราชบริษัทประชุมพร้อมณมณฑปถูปาราม วันเพ็ญเดือนกัตติกะคือเดือน 12 พ.ศ.
1938 ท่านพระมหาอริ t ะได้กล่าวสวดพระไตรปิฎกมุขปถะเป็นสังคายนาครั้งที่สี่ ซึ่งเป็นแต่การกล่าวหรือสวดเช่นเดียวกันแต่สวดเพียงองค์เดียวไม่เป็นคณะสาธยายหรือคณะสัจชายะสังคิติอย่างเหมือนกับไทย และสังคายนาครั้งที่สี่นี้พระมหาอริ t ะกล่าวสวดเป็นแบบมุขปถะทั้งบาลีและอรรถกถาจบในระยะเวลา9 เดือนและเมื่อจบแล้วองค์อื่นๆที่จำได้ก็คงสวดสาธยายสืบๆกันต่อไปอีกในญาโนทยปกรณ์ท่านกล่าวว่าอนิยมิตการคือไม่กำหนดการจบหลวงปู่อ่ำท่านอธิบายเหตุผลว่าท่านพระมหาอริ t ะกล่าวสวดและแม้องค์อื่นกล่าวสวดต่อคงกล่าวมุขปถะพระไตรปิฎกตลอดถึงอรรถกถา ปัญหาคงเกิดจากชาวลังกาคงฟังภาษามคธไม่รู้เรื่องท่านพระมหินทเถระเป็นต้นจึงต้องแก้ปัญหาด้วยการแปลมหาอรรถกถามูลภาษาคือภาษามคธเดิมเข้าสู่ภาษาลังกาที่มีชื่อว่าสีหลัทธกถา ต่อมาพระนางอนุราเทวีมเหสีและสตรีบริวารจำนวนมาก ปรารถนาจะอุปสมบทบ้าง พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะจึงทรงส่งคณะทูตไปสู่ราชสำนักของพระเจ้าอโศกมหาราชทูลขอพระราชธิดาของพระองค์ซึ่งได้ออกผนวชจนเป็นพระอรหันต์แล้วคือพระสังฆมิตตาเถรีและกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ ด้านทักษิณาคือด้านใต้สู่ลังกาทวีปและพระสังฆมิตตาเถรีเป็นอุปัชฌายะบรรพชาอุปสมบทแก่สตรีชาวลังกา จึงได้ตั้งคณะภิกษุณีขึ้นในลังกาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นยุคที่ศรีลังกาเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะการรุกรานจากอินเดียและความไม่สงบภายในประเทศในระหว่างยุคนี้นี่เองที่ภิกษุณีสงฆ์สูญสิ้นและพระภิกษุสงฆ์เสื่อมจนกระทั่งเมื่อพระเจ้าวิชัยปาหุที่หนึ่งมีพระราชประสงค์จะฟื้นฟูศาสนาพุทธในปีพ.ศ. 1609 พระองค์ทรงหาพระภิกษุที่อุปสมบทถูกต้อง ได้ไม่ครบ5 รูปจึงต้องทรงอาราธนาพระสงฆ์จากพม่าตอนใต้มากระทำการอุปสมบทกรรมในศรีลังกา ในยุคพ.ศ. 1697 ถึง 1730 พระเจ้าปรากมพาหุที่หนึ่ง เป็นยุคที่พระพุทธศาสนากลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วพวกทมิฬจากอินเดียก็เข้ามารุกราน พระพุทธศาสนาก็เริ่มอ่อนแอลง จากนั้นโปรตุเกสก็เข้ามาค้าขายและรุกราน ภายหลังจากที่โปรตุเกสได้ยึดครองดินแดน ได้ทำการบังคับประชาชนที่อยู่ใต้การปกครองให้นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก พระพุทธศาสนาจึงถอยเสื่อมลงอย่างหนัก ต่อมาในปีพ.ศ. 2002 ชาวฮอลันดาเข้ามาขับไล่โปรตุเกสเข้ามายึดพื้นที่และบังคับให้ประชาชนเข้ารีตกับศาสนาคริสต์ พุทธศาสนาขาดผู้อุปถัมภ์และเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง พระสงฆ์พากันทิ้งวัดวาอารามจนไม่หลงเหลือภิกษุเลย เหลือเพียงสามเณรสรณังกร เวลาผ่านมาถึงปีพ.ศ. 2294 ศรีลังกาได้ส่งคณะทูตมาขอนิมนต์พระสงฆ์จากเมืองไทยในสมัยอยุธยา พระเจ้าบรมโกศจึงได้ส่งพระสมณทูตไทย10 รูป มีพระอุบาลีเป็นหัวหน้า และได้บวชชาวลังกาถึง 3,000 คน จึงได้เกิดคณะสงฆ์นิกายสยามวงศ์ขึ้น พระพุทธศาสนาทำท่าจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วในปีพ.ศ. 2340 อังกฤษได้เข้ามาครองอำนาจแทนฮอลันดา และเป็นอังกฤษนี่เองที่ได้ทำลายระบบกษัตริย์ของลังกาจนสูญสิ้น พระพุทธศาสนาถูกโจมตีอย่างรุนแรงศรีลังกาต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษยาวนานถึง300 ปี จนได้รับอิสรภาพในปีพ.ศ. 2491 ชาวลังกาจึงมีความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูพุทธศาสนากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จนถึงปัจจุบันศรีลังกามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ บทเรียนในอดีตของศรีลังกานี้ อาจจะช่วยเตือนสติคนไทย ให้พึงตระหนักถึงเรื่องของความมั่นคงของชาติว่าเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ชาติบ้านเมืองอ่อนแอ เราจะถูกยึดครองและครอบงำจากต่างชาติ เมื่อนั้นพุทธศาสนาจะตกอยู่ในสภาวะอันตราย เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับศรีลังกา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณสำหรับผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ